สวัสดีค่ะ อาจารย์ชะอ้อนช่วยบำรุงนะคะ วันนี้เราพบกันอีกแล้ว สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ เชื่อแน่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องออกต่างจังหวัดไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะและแต่ที่สุดแล้วเราก็กลับมาบ้านบ้านเราที่นี่ก็คือสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เราจะมีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาบอกอามาบอกเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ สุราษฎร์ธานีนะคะ เมืองที่มีประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่เก่าแก่ มีความเป็นมาที่ยาวนานนะคะ ตั้งแต่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ จากหลักฐานเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่อำเภอไชยา ครั้นพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด รัชกาลที่ หก โปรดให้เปลี่ยนชื่อเมืองไชยา พระราชทานนามว่าสุราษฎร์ธานี มีความหมายว่าเมืองแห่งคนดี ส่วนเมืองเก่าให้ชื่อว่าอำเภอไชยา สโลแกนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี คือเมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ ต่อมามีคำเพิ่มเติมว่า ชักพระประเพณี ตราประจำจังหวัดคือ พระบรมธาตุไชยา ดอกไม้ประจำจังหวัดคือ ดอกบัวผุด และการแสดงในวันนี้จะกล่าวถึงเมืองสุราษฎร์ธานี เรื่องราวความสวยงามจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญรับชมการแสดงจากคุณครูทั้งสามท่าน บทเพลงแรก สุราษฎร์ธานีคีตรามี บรรยายความงามเมืองสุราษฎร์ธานี ตามสโลแกนเมืองสุราษฎร์ธานี และผู้ที่มาถ่ายทอดความงามของความเป็นนาฏศิลป์ไทยคือ คุณครูอังคณาจันทรุจานนท์ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
จะมีเมืองไหนไม่ไกลไม่ไกลเกินกว่า สวยงามหนักหนาเกาะแก่งภูผาเรียวราย เข้าส่งสีฟ้า กุ้งหอยปูปลาหลากหลาย ส่วนผลไม้ หาดทรายทองทะเล อยู่บนดามควานกล่าวขานเมืองคนดี แม่น้ำตาปีประเพณีชักพระบ้านเรา เกาะมุยเกาะเงิน สวรรค์หาดทรายสีขาว ล่องเรือหางยาววันหัวชาวสาวพุงเรียง สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธา นี กี่เดือนกี่ปี เมืองนี้ยังงดงาม สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี ตราบจนวันนี้ยังมีของดีมากมาย เมืองรอยเกาะเงาะหวานสะพานจุน รอยยิ้มละมุน อิ่มบุญวัดท่าน้ำไหล พระธาตุชัยยา อาณาจักรศรีวิชัย เลสาบกว้างไกล น้ำใสเพื่อนรักประภา สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี กี่เดือนกี่ปี เมืองนี้ยังงดงาม สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี ตราบจนวันนี้ยังมีของดีมากมาย เมืองรอยเกาะเงาะหวานสะพานจุน รอยยิ้มละมุน อิ่มบุญวัดท่าน้ำไหล พระธาตุชัยยา อาณาจักรศรีวิชัย เลสาบกว้างไกล น้ำใสเคลื่อนรัดประภา สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี กี่เดือนกี่ปี เมืองนี้ยังงดงาม สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี ตราบจนวันนี้ยังมีของดีมากมาย สุราษฎร์ธานี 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 สุราษฎร์ธานี
เป็นยังไงบ้างคะชุดแรกเมื่อกี้ได้ชมความงามของเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะและผู้ที่ถ่ายทอดก็คือคุณครูอังคณาจันทรุจานนท์นะเราก็จะเห็นถึงความสวยงามของเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะและก็ยังมีอีกหลายๆบทเพลงนะคะและบทเพลงต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นบทเพลงที่ชื่อว่า เพลงสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีนะคะ และศิลปินนักร้องของเพลงนี้ก็คือบ่าวยอดจากค่ายต้นกล้าคนเพลงนะคะ ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาโดยละเอียด ผ่านบทเพลงทั้งนี้อาจารย์ซางซาไกนะคะ ได้ศึกษาค้นคว้าความเป็นมาเป็นอย่างดีเลย ก่อนที่จะนำมาเขียนเป็นบทเพลง โดยใส่ท่วงทำนองให้บ่าวยอดได้บอกเล่าเรื่องราวออกมาเป็นบทเพลงอย่างไพเราะน่าฟัง และผู้ที่จะมาถ่ายทอดท่ารำที่สวยงามในวันนี้ สร้างสรรค์โดยคุณครูพัชนีพรสิงหบุญ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
หนึ่งในเมืองสิบสองนักกษัตริย์หลังสิ้นสามแห่งพุทธศตวรรษเกิดประวัติอาณาจักรนี้คือศรีวิชัย จากเล่าขานสู่ตำนาน หลักฐานยืนยันโยงใหญ่ แต่ก่อนการโบราณยิ่งใหญ่ เรียกว่าเมืองบันไทยสมอ ก่อรากฐานสืบสานนานมา จวบจนรัตนโกสินทร์แผ่นดินจักรี รัชสมัยรัชกาลที่สามสี่และห้า ทรงรวมท่าทองบ้านดอนการดินและคีรีราชเป็นชัยยา พระมงกุฎเกล้าทรงให้นามว่าสุราษฎร์ธานี และสายทานที่ผ่านเมืองว่าแม่น้ำตาปี ชาติชัยยาเป็นกลางเมืองอยู่กลางธงแสกเหลืองปลิวสะบัน และสัญลักษณ์ประจำจังหวัด ปัวผุดไม้เคียมเทียมธานีสืบสารงานวันเงาะโรงเรียนเทศกาลกินหอยนางรมฟรีตั้งชักพระแข่งเรือในตาปีอยู่คู่เมืองคนดี อีกนานแสนนาน เมืองรอยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะศรัทธาจากพุทธมามกะ วัดส วนโมกขพลาราม พุทธทาสสาวกพระศาสดา บัญญัติปรัชญาให้เดินตาม ไข่เค็มเรื่องชื่อ นาม งดงามลูกปัดธาราวดี แห่งเขาศรีวิชัย พระธาตุชัยยาเป็นตราเมือง อยู่กลางธงแสกเหลืองปลิวสะบัน และสัญลักษณ์ประจำจังหวัด บัวผุดไม้เคียมเทียมธานี สืบสารงานวันเงาะโรงเรียน เทศกาลกินหอยนางรมฟรีทั้งชักพระแข่งเรือในตาปี อยู่คู่เมืองคนดี อีกนานแสนนาน สุราษฎร์ธานี ยิ่งใหญ่ตลอดกาล
เป็นยังไงกันบ้างคะสองบทเพลงนะคะซึ่งถ่ายทอดโดยคุณครูบรมครูทั้งสองท่านของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยทีเดียวนะคะนำความเป็นนาฏศิลป์ไทยมาผสมผสานกับบทเพลงนะจนเกิดเป็นท่ารำที่สวยงามนะคะและบทเพลงต่อไปคือบทเพลงเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะศิลปินนักร้องก็คือคุณเคดอนหลานะคะหรือฤกษ์มงคล บุญแก้วนะคะเพนจาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีผลงานที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์แนวรักบ้านเกิดนะคะสำหรับบทเพลงเมืองสุราษฎร์ธานีเนื้อหาในบทเพลงเป็นการเชิญชวนให้มาเที่ยวเมืองสุราษฎร์ธานีบทเพลงจะมีความไพเราะปานใดและก็นำมารวมกับความเป็นนาฏศิลป์ไทยจะสวยงามปานใดนะคะผู้ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้ก็คือคุณครูชะอ้อนช่วยบำรุงจะสวยงามอย่างไรเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีและแม่สีพันดอนจะมาแรมร้อนมาพักผ่อนก็ยินดี น้ำใจผู้คนงดงามหรือน้ำแม่น้ำตาปี รอยก็งองอร่อยที่นี่แหล่งธรรมะก็มีละสวนโมกชัยยา พระพุทธทาสภิกขุ ใครๆก็รู้ดีว่า ท่านอยู่ที่ชัยยาเป็นศาสดาพระธรรมคำสอนคนใต้พูดจริงทำจริงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแน่นอนจะมาเที่ยวหรือแรมร้อนจะมาหลับนอนเมืองสุราษฎร์ยินดี มาเลนังลุงโนราชักปลาเป็นประเพณีแม่น้ำตาปีทุกทุกปีแล้วก็มีแข่งเรือมาเที่ยวมาเล รับรองว่าสวยไม่เบื่ออันเนื้อคำได้ยิน สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีและแม่สีบ้านดอนจะมาแรมร้อนมาพักผ่อนก็ยินดีน้ำใจผู้คนงดงามหรือน้ำแม่น้ำตาปี รอยกองงอร่อยที่นี่แหล่งข้าวมากก็มีละสวนโมกชัยยา พระพุทธทาสภิกขุ ใครๆก็รู้ดีว่า ท่านอยู่ที่ชัยยาเป็นศาสดาพระธรรมคำสอนคนใต้พูดจริงทำจริงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแน่นอนจะมาเที่ยวหรือแรมร้อนจะมาหลับนอนเมืองสุราษฎร์ยินดี มาเลนังลุงโนราชักปลาเป็นประเพณีแม่น้ำตาปีทุกทุกปีแล้วก็มีแข่งเรือมาเที่ยวมาเล รับรองว่าสวยไม่เบื่ออันเนื้อคำได้ยิน ลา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  ลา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 
ค่ะจบไปแล้วนะคะสามบทเพลงนะคะวันนี้พวกเราตั้งใจที่จะนำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันเพื่อให้เกิดความสวยงามของความเป็นนาฏศิลป์และการนำบทเพลงมาเพื่อประยุกต์ให้เกิดเป็นจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ที่จะถ่ายทอดไปยังคุณครูนาฏศิลป์นะคะเพราะนั้นฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe และก็เจอกันรอบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีและแม่สีพันดอนอย่ามาแรมร้อนมาพักผ่อนก็ยินดี